สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ นี่คือรายการศิริราช 360 องศา Healthy Friday วันนี้นะครับอยู่กับหมอแป๊ะซึ่งคุณแป๊ะครับ
Friday ครับ
Healthy มันต้องแบบ โอ้โห พลังงานมาโหโหโห คุณแป๊ะเราต้องบิ้วขึ้นมาครับ
เออ
Healthy Friday รายการของเราต้องสุขภาพดีครับ
แล้วแบบกระฉับกระเฉงตลอดเวลา
ลอง หมอแป๊ะลองซ้อมหน่อยโหโหโห
ขอบาย
เฮ้ยแป๊ะไม่ได้เลยอะวันนี้นะครับเราอยู่กับบ๊วยแล้วก็หมอแป๊ะนะครับ เป็นเรื่องราวของท่อนบน ตั้งแต่เอวตั้งแต่กระเอวขึ้นมา ถ้าเกิดในศัพท์แพทย์ของออกกำลังกายตั้งแต่เอวขึ้นมาเป็นส่วนบนอย่างเงี้ย ส่วนบนนับจากไหนครับ
ก็เป็น upper body
upper body I'm sorry
นะ ดีไหมครับ
upper body
แต่ว่าวันนี้เราก็แบ่งๆกันถ้าเราแบบช่วงบนทั้งหมดอย่างที่บวยว่าอาจจะแบบทั้งวันเราอาจจะ
ท้องไปแล้วกล้ามท้องไปแล้ว
รายการเราอาจจะ ยาวมาก
ไม่พอ ถ้าอย่างนั้นท้องไปแล้วตัดท้องมาเหลือขึ้นมาปุ๊บก็
เออ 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 อะไรเนี่ย
แน่นอก โอเคปะ
ได้ครับ
แล้ววันนี้นะครับเรามีเคสตัวอย่างครับเป็นเคสตัวอย่างเป็นคนที่อยากออกกำลังกายเนื่องจากว่าเขารู้สึกว่าแบบเขากินเส้นเล็กแล้วไม่เคยกินน้ำเลยกินแห้งตลอดเวลา
แล้วไง
ก็กินแห้งไงกินแล้วก็ยิ่งกินยิ่งแห้งยิ่งกินยิ่งแห้งยิ่งกินยิ่งแห้งตัวแห้งไปเรื่อยๆไม่เคยกินน้ำเลยครับวันนี้จะเป็นใครครับเชิญพบกับเขาได้เลยครับ
อ๋อเหรอ
มาแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวเองคุณจะถอยไปไหนครับคุณยืนมาครับคุณออกทีวีอยู่นะครับแนะนำตัวเองหน่อยชื่ออะไรครับ
ครับผม ผมชื่อวิทูลกองละครับก็
ชื่อเล่นว่า
ชื่อเล่นชื่ออวบครับ
อวบ
ครับผม
แห้งเอ้ยอวบอะไร คุณอวบแนะนำตัวตอนนี้ทำอาชีพอะไรยังไงครับ
ตอนนี้เป็นนักวิทยาศาสตร์ของภาควิชาอายุรศาสตร์คณะแพทยศิริราชนี่แหละครับ
คุณอวบครับ ทำไมคุณถึงอยากหุ่นดีครับ
ก็คือเห็นนายแบบของหุ่นดีกล้ามใหญ่ๆก็คืออยากจะมีกล้ามกับเขาบ้าง
ว่าเรื่องของเรื่องเห็นพี่บ๊วยอ่ะ
เนี่ยครับเนี่ยครับ
คุณอวบเดี๋ยวแป๊บนึงคุณอวบผมขออนุญาตคุณถอดเสื้อได้ไหมครับ
จะดีเหรอครับ
ถอดได้จริงๆเราจะได้รู้ว่าผอมยังไง นี่นะอ๋ออย่างนี้ถอดได้ไหมครับ
โอ้โห
จะได้รู้ นี่ เนี่ยครับนี่คือไม่มีนี่คือให้เห็นว่าเขาไม่มีหน้าอกเลยนะเนี่ยอย่างเงี้ย คือเวลาเราเล่นเวทครับคุณผู้ชมครับมันไม่ใช่แบบไม่สุภาพหรืออะไรนะเวลาเราเล่นเวทผมยังถ่ายใส่กางเกงในตัวเดียวให้กับโค้ชผมดูเลย
ขนาดนั้นเลยเหรอ
โค้ชเป็นผู้หญิงก็ต้องดูนะถ้าเป็นโค้ชอ่ะเพราะได้เห็นว่ากล้ามเนื้อเราเป็นยังไงแล้วเราไม่เก่งนี่คือแบบนี่เป็นแบบนี้จริงๆจะได้เห็นว่าคือหน้าอกของคุณอวบไม่มี
ผมไปเน้นช่วงล่างมากกว่า
ช่วงล่างคือเตะบอลอ๋อ
เตะบอลมากกว่า
ก็เป็นธรรมดานะครับที่ว่าทุกวันนี้พวกเราเวลาน้อยไงเวลามีเวลาเราก็อยากจะออกกำลังกายแบบเฮฮาก็เล่นกับเพื่อนเตะบอลสนุกดี แต่ว่าการที่แบ่งเวลาช่วงหนึ่งมาสำหรับการ train ให้กล้ามเนื้อส่วนต่างๆมันฟิตมัน firm ขึ้นก็มีประโยชน์ช่วยให้ทำงานต่างๆได้ดีขึ้น
ทีนี้ถามอาจารย์แป๊ะก่อนว่าหุ่นมาเมื่อกี้ดูคุณอวบแล้วนะ
อืม
แบบไม่มีกล้ามเนื้อเลยสามารถทำได้ไหมโดยไม่ต้องเข้าห้องเวทออกกำลังกายเองโดยใช้แบบ bodyweight ได้ไหมอยู่ที่บ้านแบบเนี้ย
ได้ได้เพราะว่าพวกนี้มันก็เหมาะกับคนที่เริ่มต้นด้วยไงครับ การที่เราเริ่มต้นเราก็เริ่มจากอะไรที่ง่ายๆไม่ซับซ้อน
อืม
แรงต้านที่เราให้กับกล้ามเนื้อก็ต้องเริ่มจากน้อยๆไปก่อน
อืม
นะครับมันก็จะ อีกอย่างมันก็เป็นเรื่องของการฝึกทักษะด้วยแหละว่าให้ ฟอร์มหรือว่าท่าทางการยกเนี่ยมันโอเคก่อน
อืม
แล้วค่อยเพิ่มแรงต้านขึ้นมา
ทีนี้ต้องถามคุณอวบก่อนว่าตัวเองเนี่ยมีปัญหาอะไรส่วนตัวไหมครับ
ผมจะมีปัญหาเกี่ยวกับต้นคออะครับ
ครับ
อืม
ตื่นมาเช้าๆหรือว่าทำงานอยู่อะไรเงี้ยมันจะปวดเมื่อยต้นคอ
อือหือ
จะเป็นให้หายอยู่อย่างเงี้ยครับเรื้อรัง
ตื่นมาเช้าๆชอบปวดไหมครับชอบปวด
อืม
ปวดครับมันปวดปวดไม่เมื่อยอะครับต้นคอ
ไม่เมื่อย
อันนี้ก็เรื่องของการตึงคอในวัยทำงานเนี่ยก็น่าจะเป็นเรื่องของการปวดตึงกล้ามเนื้อซะส่วนใหญ่
อืม
ฉะนั้น อันนี้เป็นของแถมสำหรับตอนนี้แล้วกันนะครับว่าก็ควรจะมีการฝึก
อ๋อ
train กล้ามเนื้อคอด้วย
นอกจากเชสแล้วหรือว่าอกแล้วยังขึ้นมาคออีก
เออ อ่าแถมให้อีกหนึ่งติ่ง
ถ้า เถิมอีกทีเป็นหนังศีรษะด้วยนะ
<laughs> เดี๋ยวจะเป็นแบบกล้ามเนื้อใบหน้าก็จะดูแบบ cosmetic เกิน
เออ เออเออโอเคเป็นอกกับคออกกับคอแล้วกัน
<laughs> เอาคอก่อนแล้วกัน คอ
โอเคเยี่ยมเลย
นี่ เริ่มจากของง่ายก่อนเริ่มจากคอก่อนแล้วกันนะครับ
ได้เลยครับ
ทีนี้ก็ในส่วนของคอของเราก็ยืดเหยียดกล้ามเนื้อเริ่มจาก basic ก่อนนะครับก็เรื่องของการก้มเงยเอียงซ้ายเอียงขวานะครับก็เริ่มจาก
อืม เออ ควรใช้แบบนี้ไหมบางคนแบบ
ก็คือออกแรง
ดึงอ่ะดึงอ่ะดีนะ
ดันเบาๆอ่ะพอได้แต่ว่าจริงๆแล้วไม่ต้องก็ได้ใช้การเคลื่อนไหวของศีรษะเราเองใช้แรงของกล้ามเนื้อเราเอง
อ๋อ โอเค
ยืนนะครับ
อันนี้เดี๋ยวอันนี้หันข้างให้ผู้ชมหน่อยแล้วไงต่อครับ
อึ๊บ แล้ว ก็ก้มมาตรงๆ
ก้มก้ม ก้มหรือให้พี่เอามือผลักให้ไหม ก้ม
<laughs>
เอาให้มันตึงใช่ไหมครับเอาให้มันตึงใช่ไหม
ก็ทีละ10 วินาที นะครับครบ10วินาทีก็เงยขึ้นเต็มที่นะครับ ค้างไว้ นะครับหายใจเข้าลึกๆนี่ก็ฝึก เหมือนกับรีแลกซ์ด้วยครับให้
เออสบายสบาย
มีการคลายกล้ามเนื้อนะครับ
สบาย โอ้ตึงด้วยที่ตึงจริงนะ
แล้วก็เอียง ซ้ายทีขวาทีนะครับ
โอ้โอ้โอ้
บางคนเขาก็จะใช้มือช่วยดันอะไรเงี้ยแต่ว่าก็คือแค่จัดท่าครับสำหรับการดันก็คือเบาๆใช่ครับ
คือจับก็คือจับเบาๆนะคุณผู้ชมครับ ถ้าจับแรงนี่ไม่
อีกด้านหนึ่งครับ
มันจะเจ็บได้โอ้โหนี่มันพริ้วเลยอ่ะ
คือใช้เพื่อช่วย ในการที่จะเซตท่าให้มันอยู่ในทิศทางที่มันโอเคนะครับหรือถ้าเป็น เงยหน้าบางคนก็ใช้ นิ้วยันคางขึ้นไป อย่างนี้ก็ได้นะครับ ก็แล้วแต่
อันนี้คือบริหารกล้ามเนื้อต้นคอ
เป็นการยืดเหยียดก่อน
ยืดครับยืดก่อน
ทีนี้
หลังจากนั้น
ถัดมาก็จะเป็นการฝึกเกร็งกล้ามเนื้อรอบๆคอ เพื่อ
ทำไงครับ
ให้กล้ามเนื้อมีความแข็งแรงขึ้นก็ใช้มือของเราเนี่ยแหละครับเป็นแรงต้านนะครับเริ่มจากดันมาด้านหน้าคือในระหว่างการบริหาร ชุดนี้เนี่ยก็คือศีรษะอยู่กับที่เลยแต่ว่าใช้มือตัวเองเป็นแรงต้านการออกกำลังกายแบบนี้เรียกว่าเป็น isometric
Isometric นะครับคือไม่ขยับสมมติอย่างนี้เป็นศีรษะนี่เป็นศีรษะเราเราก็ผลักอย่างนี้อยู่ที่
คือ กล้ามเนื้ออยู่กับที่ ใช่
หน้าหลัง
ครับผมก็เริ่มจากด้านหน้าประสานมือที่หน้าผาก
โอเค
ครับแล้วดัน ค้างไว้ทีละ10วินาทีศีรษะอยู่กับที่นะครับ ทีนี้ก็ถ้า10วินาทีแล้วเราก็มาที่ท้ายทอย นะครับศีรษะอยู่ตรงๆนะพยายามดันไปด้านหลังค้างไว้ ทีละ10วินาที
เดี๋ยวจะหลับเอานะครับ
นะครับ
โอเคให้ยิ้มหน่อย
อืม
แล้วก็ด้านข้าง
ให้รู้ว่าจะหลับ
อืมครับ
โอเค
นะครับศีรษะอยู่กับที่พยายามดันสู้กันกับมือของเรา
ความรู้สึกเป็นไงครับคุณอวบ
เริ่ม ดีขึ้นครับมัน อุ่นๆร้อนๆบริเวณคอ
นี่เขาอธิบายเป็น
มันยอดมาก
อธิบายหลักการแพทย์เลยอุ่นๆร้อนๆน่ะ
แต่ว่าอันนี้มันเป็นแค่การเริ่มต้นแต่ละท่านี่ก็คือควรจะทำประมาณ
ยอด เริ่มต้น
10-20 ครั้งก็เวียนทำอาจจะทำช่วงเช้าช่วงเย็นก็ได้แล้วก็ในระหว่างวันอาจจะมีเวลาว่างก็ทำหน่อยสำหรับคนที่มีปัญหาด้านใดด้านหนึ่งโดยเฉพาะนะครับ
เรียบร้อยแล้ว
ครับ
ทีนี้เวลามันมีเหมือนคนจะมาทำให้เราอะสมมติเราไปปัสสาวะอย่างเงี้ยตามร้านอาหารอะ
ฮะ
จะมาแล้วแต่งตัวมันแบบ โอ้โอ้โอ้อย่างเงี้ยทำไงดีอะมันควรให้เขาทำเปล่า
ไม่ควร
ไม่ควรเลยใช่ป่ะ
ใช่คอเป็นสิ่งที่มีค่ามากเลยนะคุณบ๊วย
แล้วเขาบอกว่ามืออาชีพเขาพูดคำว่ามืออาชีพซื้อคำนี้แหละมืออาชีพได้โอ้ย
ผมว่าเสี่ยงมากมายเอาคอของเราเอา
และไอ้ที่
สิ่งที่มีค่าของเราไปฝากไว้กับมือใครก็ไม่รู้ใช่ไหมแค่กระดูกนะ
แรงรวมประสาทเลยนะ
ถูก
ถ้าเกิดอารมณ์ว่าเส้นประสาทแล้วมันไปโดนกับกระดูกสีกันเส้นเดียวเท่านั้น
เกิดเดี้ยงขึ้นมาทำไงครับ
ได้หมดเลยนะแบบอย่างนี้ได้เลยนะเดินอย่างนี้ได้เลยนะ
ได้
ใช่ป่ะ
คอเนี่ยมันมีเส้นประสาททอดผ่านไขสันหลังจากศีรษะไปเลี้ยงกับส่วนแขนขาแล้วก็เส้นประสาทจากกระดูกคอเองมาเลี้ยงส่วนแขนมันก็มีโอกาสที่แขนชาปวดแขนปวดขาได้
เสี่ยงไม่ควรทำไม่ควรทำเนาะต่อไปครับ
เดี๋ยวนี้ก็มาถึงส่วนอกที่คุณอกอยากบิ้วขึ้นมาอยากสร้างขึ้นมา
เพื่อดึงดูดใจสาวๆอ่ะสุดยอดเลยโดยเฉพาะแฟนสาวความใฝ่ฝันของอวบคืออยากอกใหญ่กว่าแฟนอ่ะ <laughs> มันเป็นไงครับอ่ะเริ่มต้น
ครับส่วนใหญ่ถ้าเป็นเกี่ยวกับ body weight exercise การใช้น้ำหนักตัวเป็นแรงต้าน หลักๆของกล้ามเนื้ออกก็คือการดันพื้นหรือวิดพื้นนั่นเองนะครับ
โอเคเราลองเลยไหม
งั้นเราต้องมีอุปกรณ์เนาะ
ได้เลยไหนทำอะไรบ้างเพราะฉะนั้นเราเริ่มต้นกันเลยครับเดี๋ยวมาแล้วครับเชิญครับ
การยึดพื้นของเรานะครับเชิญครับ
push up หรือว่าวิดพื้น
เราก็จะ วิดพื้นเองก็มีหลายระดับ อันดับแรกก็คือการ วิดพื้นโดยที่ลงน้ำหนักที่เข่า นะครับ คือ การที่ใช้เป็น body weight exercise ใช้น้ำหนักตัวเป็นแรงต้านเนี่ยเราก็ต้องมีการดัดแปลงเล็กน้อย โดยอาศัยจุดรับน้ำหนัก ระยะของการวางตัว ในการ control ว่าจะให้น้ำหนักที่ลงเนี่ยมากน้อยแค่ไหน อันนี้เป็นการเริ่มต้นก็จะทอนส่วนขาท่อนปลายออกไปนะครับ ก็ลงน้ำหนักที่ เข่าแล้วก็
ถ้าแบบง่ายๆคือว่าเริ่มต้นคือเอาเข่ารับน้ำหนักก่อนเพราะจะได้ไม่หนักเกินไปสำหรับ beginner หรือว่าคนที่เริ่มต้นนะครับ
ครับผม ใช่ ทีนี้ก็เริ่มต้นจากการวิดพื้นโดยที่เอา ศอกแนบลำตัวนะครับลงมาเลย
ศอกแนบลำตัว
ครับผม
เชิญครับศอกนี่คือแนบลำตัวแบบนี้นะครับคุณผู้ชมแนบไป
อยู่ อาจจะห่างออกมานิดนึงก็ได้ทำให้การเคลื่อนไหวได้โอเคนะครับทำไป
อันนี้จะเน้นได้กล้ามเนื้ออะไรบ้างครับ
อันนี้ก็เป็นกล้ามเนื้อหน้าอก
นี่คือไตรเซปนะ
แล้วก็ได้กล้ามเนื้อ ต้นแขนทางด้านหลัง หรือว่ากล้ามเนื้อไตรเซปนะครับ แค่นี้พอก่อน
ไตรเซป
เดี๋ยวจะไม่ถึงท่าหลัง
แค่นี้นี่ประมาณนี้ก็สั่นแล้วนะครับถ้าตามปกติเล่นกี่เซตอะกี่เซตกี่ครั้ง
เซตหนึ่งก็น่าจะประมาณสัก20อะครับ ก็กำลังโอเค
อยากให้เห็นนะครับผม ต่อไปครับ
ก็คือทำเหมือนเดิม แต่ว่าใช้กางแขนออก ให้มือห่างขึ้นจากเดิมเล็กน้อย
คุณครับคุณครับแป๊บนึงครับคุณก้นไม่ต้องขนาดนี้ก็ได้ครับลักษณะแบบนี้ครับคุณครับขาปกติแล้วคุณกลางอย่างนี้ครับ
เออ
ถ้าเกิดคุณอย่างนี้มันดูแปลกๆครับ
เออดีมาก
โทษนะครับ posture คือแบบนี้เนี่ย
ได้โค้ชบวยมาช่วยจัดระเบียบร่างกาย
เยี่ยมเลย การสอนให้เวลาลงให้เน้นให้รู้สึกเกร็งที่หน้าอกครับเวลาขึ้นให้เกร็งที่หน้าอก
เซตหนึ่งก็ประมาณ10 ถึง 20 แต่โดยทั่วไปนี้ก็ 20 น่าจะได้ครับ
โอเค
ถัดมาก็คือทรงตัวด้วยปลายเท้าครับ
ต่อไปปลายเท้าแล้วนะ ทำสัก5 ครั้ง
ขอสาม
ถ้าโอ้ต่อรอง
<laughs> ต่อรอ
1 2 2 ชิ้น
เอามาขึ้น
ไม่ขึ้นแล้วอะนี่
นี่ประสบการณ์จริงนะเนี่ย
มันเป็นยังไงครับ
มันหนักแขนนะครับ
มันไตเสพเลยใช่ไหมตรงนี้เลยใช่ไหมถ้าเกิดเล่นจริงๆเป็นอย่างนี้นะครับเนี่ยตรงนี้นะครับคุณผู้ชม
โอ้โหคนละไซส์
ดูไซส์ต่างกันเยอะ
ตรงนี้นะไตเสพนี่คือไตเสพนะต่อไปกลางศอก
มีศอกชิดกับศอกกลาง
ถ้าตามปกติก็คือจริงๆแล้วผมไม่ต้องทำมือก็ได้นะตามปกติแล้วใช่ป่ะวางอย่างนี้ปุ๊บก็ศอกเข้ากลางธรรมดาเลยไม่ต้องแบบ
ไม่ต้องบิด
ไม่ต้องบิดข้อมือทำตามปกติเลยแล้วก็ศอกกลาง หนึ่ง สองแล้วจากขึ้นตัวตรงๆแล้วหน้าต้องเป็นแบบนี้เวลาลงใช่ไหมครับก็ขึ้น
ใหม่ๆจะทำน้อยๆก่อนใช่ไหมครับ หรือว่าทำ20เลย3รอบ
เริ่มต้นอย่างนี้ก็สัก10 ครั้งก่อนก็ได้ครับ
ค่อยๆเพิ่มจำนวน
ค่อยๆเพิ่มจำนวน
แต่ถ้าอวบ3 ครั้งยังขอไม่ไหวเลยอย่างนี้ทำไงดีครับ
ก็กลับไปท่าเริ่มต้นของเราไงก็แรงต้านน้อยๆก่อน
อ๋อก็แสดงว่ายังไม่
ยังไม่พร้อมสำหรับท่านี้
อ่ะต่อไปครับ
ถัดไปถ้ายากขึ้นก็ต้องมีเรื่องของการ balance ตัวต้องเอาเหลือขาเดียวและเอา
ทีนี้พอบอกว่ายากขึ้นถามคำถามคือว่าอวบรู้สึกยังไงครับพอได้ยินคำว่ายากขึ้น
<laughs> basic ยังไม่ได้เลยยากมันคงน่าจะยากมาก
อย่างนั้นผมเองครับผมทำให้เอง
น่า โอ้โห
มา เอาขาไขว้อย่างนี้
พี่บวย ถูกต้อง
เห็นไหมแล้วศอกชิดหรือศอกเหมือนเดิม
เหมือนเดิม
ศอกชิดนะ
สอง
ปึ๊บนี่นะครับ
โอ้พี่บวยโปรมาก
ดูแบบว่า โอเคนี่ก็ศอกปุ๊บมันจะไปหนักไตรเสร็จต่อไปก็ศอกกลางนะคือจริงๆแล้วมันอยู่ที่ว่าเราเก่งกล้ามเนื้อนะฮะสมมติเรารู้ว่าเราเล่นอกเงี้ย
อ่าฮะ
คนบางคนแบบอ่ะยังไงก็ได้ขอให้ขึ้นขอให้ได้20 ครั้งจริงๆแล้วเอาเท่าที่เราทำได้จริงนะสมมติว่าถ้าเกิดเราจะเล่นเน้นอกก็คือให้จับอกอวบลองจับอกพี่ดูดิ แล้วพิการเหมือนแล้วเรา <laughs> เหมือนคนพิการแต่ไม่ให้จับครับแต่เฉยๆเราจะรู้ว่ามันทำงานยังไง พอปุ๊บผมลงนะครับแล้วเดี๋ยวผมดูการบีบกล้ามเนื้อนะครับ ผมเก่งเห็นไหม เป็นไงครับ
แน่นดีครับ
นี่ <laughs> รู้ใช่ไหมว่ามันทำงานตรงนั้นเนาะรู้ใช่ไหมโอเคเห็นไหมมันอยู่ที่การเกร็งกล้ามเนื้อเท่านั้นเองอวบลองทำบ้างมา
ใช่ใช่ใช่
สักสองทีอ่ะสองทีเนียน
ช้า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 
ๆเออ
เนี่ยนะ ไม่มีการบีบที่อกเลย
ถ้าการบริหารทั้งหมดเนี่ยมันไม่ใช่เราจะได้ส่วนหน้าอกอย่างเดียวหรอกนะครับมันมีการเกร็งตัวมีการจัดระเบียบร่างกายมันก็จะได้ส่วนอื่นด้วยกล้ามเนื้อท้องกล้ามเนื้อสะโพกอะไรมันจะได้แต่ว่ามันไม่ได้เยอะเท่าส่วนหน้าอก
ต่อไปเป็น
Chest fly ครับ
chest fly คุณอวบทำเป็นไหมครับ
อ๋อไม่ไม่ไม่ครับไม่เป็นครับ
ไม่เป็นใช่ไหมครับงั้นลุกขึ้นมาเดี๋ยวผมทำให้ดูครับมา
เดี๋ยวพี่บวย โชว์ เพราะพวกนี้การที่ดูจากภายนอกก่อนเนี่ยบางทีจะได้เรียนรู้ว่าฟอร์มการยกท่าทางเป็นอย่างไร
แล้ววิธีการ โอเคแล้ววิธีการเริ่มต้นจริงๆแล้วแม้กระทั่งท่าลงไปนอนก็สำคัญนะครับคุณผู้ชมผมจะได้ดูว่าจริงๆน้ำหนักเราจะวางอยู่ตรงนี้ปกติถ้าเกิดน้ำหนักอันนี้มันเบายกข้ามหัวก็ได้แต่ที่สำคัญคือบางทีเราเริ่มหนักขึ้นเรื่อยๆแล้ว
ครับ ใช่
ถ้ายกข้ามหัวมันอันตรายมากเราก็วางตรงนี้ครับแล้วยังไงเราขึ้นมา ตรงนี้ก่อนครับ ขึ้นที่เข่านะครับไม่ว่าน้ำหนักอะไรก็ตามขึ้นที่เข่าก่อน จะน้ำหนักเท่าไหร่ก็ได้นะครับขึ้นที่เข่าแล้วพอเรายกปุ๊บ และพอเรานอนพร้อมส่งครับปุ๊บงี้มันจะมาท่านี้เลยแล้วเราก็ใช้อกผลัก ค้างไว้อย่างนี้ถ้าเป็น chest fly ก็คือเหมือนกับบินเหมือนบินนะครับถ้าบินท่านี้มันคงเป็นบินลำบากใช่ไหมครับเราก็ต้องบินบิดข้อมือมา แล้วก็ลง แล้วช่วงลงก็แอนอกช่วงขึ้นก็แอนอกขึ้น อวบอยากจะจับได้นะครับ อยากจับอกไหมครับจะได้รู้ว่าทำงานไง แล้วเวลาเล่นนะผมจะไม่แทบจะไม่โดนพื้นนะครับคุณผู้ชมแค่เกือบโดนเท่านั้นเอง นึกออกไหม โอเคแล้วพอลงนะครับค่าขึ้นสำคัญนะครับจังหวะถ้าเกิดน้ำหนักจริงๆแล้วหนักแล้ว ถ้าเราไปแบกเนี้ยอันตรายมากนะไม่ได้เราขึ้นมาอย่างนี้นะครับพร้อมกับ ยกตัวแล้วก็ขึ้นมา แล้วก็วางน้ำหนักที่เดิม แบบนี้ โอเค ว่า ดูโปรเลยเห็นไหม
ดูดีหน่อยบี
แล้วก็เพรสไปหนักวางขึ้นมาแล้วบิดข้อมือ
ดปึ๊บ
จริงแล้วลงมาโอเคลงมาอย่างนี้เราจะงอศอก โอเคนะศอกแบบนี้นะครับ ใจเย็นนะครับอย่าเพิ่งกังวลนะครับแล้วลงศอกมาเอาหนึ่งนะมุมนี้แล้วเป็นลักษณะเป็นแบบนี้
เออ
แบบฟลายโอเค
นั่นแหละนั่นแหละเออ
ข้อศอกโทษนะศอกออกมาอย่างนี้ปึ๊บ ใจเย็นใจเย็นอย่างนี้ละ นั่นแหละนั่นแหละ
นั่นแหละเอ อ ดูดีขึ้นมาทันที
แล้วยืดอกแล้วยืดอกยืดอกยืดอก นั่นแหละยืดมันเริ่มนั่นละสำหรับคนเริ่มต้นครับคุณผู้ชมครับอย่าทำเร็วครับทำจะใช้ถูกท่าก่อนน้ำหนักน้อยๆไม่เป็นไรครับ
แล้วอย่า
ไม่ต้องดูดีให้ใครแต่ให้มันเริ่มต้นอย่างถูกต้องก่อน
ครับ
มันอาจจะยากต่อไปมันจะง่ายเองนะครับ ต่อไปเป็นท่าไหนครับ
Chest press
ทำถูกไหม
chest press ก็ มือจับดัมเบลนะครับ อันนี้เราก็จะ หลักการของพวกนี้มันจะพูดไปมันก็คือเป็น free weight นะครับคุณบ๊วย ก็คือการเคลื่อนไหวมันข้อดีก็คือสามารถดีไซน์ท่าออกกำลังกายได้เป็นอิสระ
อืม
แต่ว่าก็ข้อเสียก็มีอยู่ เพราะว่าความเสี่ยงย่อมเกิดขึ้น
อืม
เพราะว่าอิสระในการเคลื่อนไหวนั่นเอง ฉะนั้นแนะนำสำหรับคนที่เริ่มต้นว่าเลือกน้ำหนักแบบน้อยๆก่อน
น้อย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 
อย่าไปเริ่มทีเดียวเยอะๆนะครับ chest press นะครับ ก็คือ
ยังไงครับ
ดึงลงมาครับ จาก ศอกประมาณมุมฉากนี้นะครับ
โอเค อ๋อนี่ safe สุดๆเลยเนี่ย
แล้วก็
นี่ก็หนักของอวบแล้วใช่ป่ะ
สุดท้ายก็มา
อืมก็พอสมควรครับ
ใช่ป่ะ โอ้เห็นไหมมันต่างกันเลยนะเพราะนั้นของอวบเนี่ยกล้ามเนื้อหน้าอกแทบไม่มีนะครับคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นมันหนักครับธรรมดาเลย แต่ไม่ได้บอกว่าเป็นไปไม่ได้ที่เขาจะแบบใหญ่ขึ้นได้เป็นไม่ได้อยู่แล้วครับ
พอก่อนพอก่อน
ถ้าออกกำลังกายติดตามรายการเราอย่างเงี้ยออกกำลังกายให้ถูกนี่คือยอดเยี่ยมเลยครับ
อยากถามคุณอวบก่อนดีกว่าว่าวันนี้เป็นยังไงบ้างครับ รู้สึกว่ากับ2ท่า free weight ที่ได้ทำไป chest press กับ chest fly วันนี้นะครับ รู้สึกว่ามันง่ายหรือว่ามันยากยังไงครับ
อ๋อสองหน้านี่ง่ายครับ
ง่ายนะครับ
ง่ายมากครับ
อันนี้สำหรับเป็นท่าง่ายเนี่ยก็ยังต้องมีการจัดท่าเรียนรู้พวกนี้เป็นการเริ่มต้นในการที่เรียนรู้ว่าจะต้องมีคนช่วยดูครับ แล้วก็เริ่มจากน้ำหนักที่น้อย แล้วก็เริ่มจากจำนวนครั้งที่น้อยก่อนแล้วค่อยๆเพิ่มขึ้น
โอเคต่อไปท่าต่อไปครับ
ถัดมาก็อาจจะมีลูกบอลมาเป็นตัวช่วยนะครับ
มาลูกบอลมาเลยครับแล้วไงต่อครับ
ก็ทำคล้ายๆกับ chest press กับ chest fly เมื่อสักครู่บนลูกบอล ใช้
ทำได้ไหมครับคุณอวบ
ลองดูก็ได้ครับ
อยากลองดูหรือว่าจะดูท่าที่ถูกก่อนครับ
ลองจิ้มไว้ก่อน
โอเค chest press คือเราจะท่าจะเป็นลักษณะแบบนี้ใช่ไหมครับ ใช่ไหม
ใช่แล้ว
นี่แล้วก็ press แบบนี้ใช่ไหมก็จะลงแบบนี้ซึ่งอันนี้มันจะลงได้ลึกขึ้น
ใช่ครับ แต่อันตรายก็จะมากขึ้น
แสงกล้ามเนื้อจะทำงานมากขึ้น
เพราะว่ามันล้นวงได้
ก็คือง่ายๆว่าเราทำเหมือนเดิมถ้า press หรือว่าถ้าผลักเนี่ยครับก็คือว่าเราจะวาดเป็นสามเหลี่ยมครับเหมือนเราสั่งว่าสามเหลี่ยมแบบนี้ เป็นมุมแล้ววาดสามเหลี่ยมนะครับโอเค มา วับ การจัดระเบียบร่างกายไม่ใช่ง่ายนะครับคุณผู้ชมเอางี้ก่อน
เอาแบบไม่มี
สำหรับคนที่เริ่มต้นขึ้นนี่ถ้าไม่มีตัวอย่างนี่แทบจะไม่ได้เลยนะครับ เห็นไหมเห็นไหม
เดี๋ยวเอาอะไรก่อน
press ครับ press
press ก่อน
ยืดอกนะครับ
ครับลงมาครับแต่ว่าอย่าลงลึกเกิน
ยืดอกด้วย
อย่างที่พี่บ๊วยบอกนะว่าสามเหลี่ยม
สังเกตง่ายๆครับเขาออกแรงส่วนไหนกล้ามเนื้อส่วนนั้นจะสั่นครับ
วันนี้เราก็เห็นกล้ามเนื้ออกสั่นแล้ว
อกเริ่มสั่นแล้วนะ
แสดงว่าอย่างน้อย ที่สอนไปก็สำลิดผลส่วนหนึ่งนะครับ
ถ้าอยากพอก็พอนะครับ สัมภาษณ์ความรู้สึกนะครับว่าเป็นยังไงครับนี่คือเรียบร้อยทั้งหมดแล้วครับ
มาเลยครับ
เป็นไงครับ
ก็เหนื่อยเอาการเหมือนกันครับ
เหนื่อยครับ
สำหรับครั้งแรก
เหนื่อยการเลยเหรอ
ปกติไม่ค่อยได้ออกกำลังกายส่วนนี้คือมันไม่ค่อยมีเวลาแล้วก็เทคนิคอะไรต่างๆก็ไม่ค่อยได้รู้
โอเคคุณผู้ชมฟังดีนะครับเขาบอกไม่ค่อยมีเวลาเตะบอลบ้างไหมครับ
เตะนานๆครั้ง
ถ้าให้เลือกระหว่างออกกำลังกายเล่นอกกับเตะบอลเลือก
เตะบอล
เพราะฉะนั้นเวลามีแต่ไม่ได้จัดเวลาให้อย่างนี้เขาเรียกว่าเวลามีแต่ไม่จัดเวลาให้ไม่ได้ใส่ใจมัน บางทีคนเราทำในสิ่งที่ พอบอกว่าอยากได้แบบนึงแต่ทำที่ทางสวนทางกันนะ
ฮะ
บอกว่าบางทีบอกว่าอยากได้อกแต่ไปเตะบอลว่างก็ไปเตะบอลว่างก็เตะบอลไม่มีทางได้ครับ ถ้าอยากได้อกต้องจัดเวลาไปง่ายๆตรงไปตรงมา
ฮะ
ครับผม
เหนื่อยไหมวันนี้เหนื่อยไหมจริงๆพอเหนื่อยแล้วยังไงต่อครับ
เหนื่อยเอาการครับวันนี้ ก็เวลาเหนื่อยมันก็จะมีความสุขหลังจากที่ออกกำลังกายก็จะมีความสุข
แต่ก็ต้องดูความรู้สึกด้วยนะครับว่าออกกำลังกายในแง่ของการสร้างกล้ามเนื้อเสร็จเนี่ยออกเสร็จมันก็ควรจะรู้สึกล้าบ้างเงี้ยโอเคแต่ไม่ควรจะเป็นแบบปวดระบมอย่างนี้มากเกินไปผมว่าต้องจับความรู้สึกตัวเองด้วยว่า ในแต่ละท่าที่ทำไปแล้วมันเป็นอย่างไรแต่โดยทั่วไปสำหรับ weight training เพื่อสร้างกล้ามเนื้อเราก็แนะนำให้สำหรับผู้เริ่มต้นเนี่ยก็แนะนำว่าสัปดาห์หนึ่งประมาณสัก3ครั้งมีวันพักให้ร่างกล้ามเนื้อมีการฟื้นตัวผมว่าอย่างนี้จะดีกว่า การกินที่เหมาะสมก็มีส่วน การที่มีโปรตีนเข้าไป มีพลังงานจากแป้งอย่างพอเพียงก็จะช่วยในการที่จะให้มีวัตถุดิบในการสร้างมัดกล้ามเนื้อครับผม
ทีนี้ถามคุณอวบครับในฐานะวันนี้เป็นอาสาสมัครครับจากคนที่ไม่เคยออกกำลังกายในเรื่องของอกเลยวันนี้มาเจอท่าที่ถูกต้องมันมีความเป็นไปได้สำหรับตัวเรายังไงบ้างครับ
จริงๆถ้าที่ทำเนี่ยไม่ดูไม่ยากครับแต่ว่ามันอยู่ที่เทคนิคอยู่ที่การเน้นมันต้องไปฝึกแล้วก็ให้ชินกับกล้ามเนื้อที่ต้องการ ครับผมก็ว่าอยู่ที่ตัวของเราด้วยคือเราจะมีวินัยในการฝึกมากน้อยแค่ไหน คือถ้าเราตั้งใจจริงเราก็คงต้องทำได้
และ วันนี้ขอบคุณคุณอวบมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ที่เป็นอาสาสมัครครับสัปดาห์หน้าจะเป็นไงครับอาจารย์แป๊ะครับ
ก็จะเป็นขยับไปเป็นกล้ามเนื้อส่วนอื่น
จะเป็นอะไรต้องติดตาม
แต่เป็นส่วนไหนต้องติดตามนะครับต้องติดตาม
กับรายการอะไรครับ
ศิริราช360องศา Healthy Friday ครับ
Healthy Friday วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ